เรามาอยู่ที่ ร้านชื่อว่าอะไรคะ
โบโดโบโด
โบลาโบลา
อ๋อโบราณโบราณ
ที่หาดวอนภาใกล้ๆกับหาดบางแสน
อ่าอ๋อนี่คือใกล้บางแสน
ใช่ ที่จริงเราจองไว้แต่ว่าเรามาไม่ทันเวลาจองเราก็เลยต้องมาเป็น walk in แทนใช่
ใช่แล้วคือร้านนี้เนี่ยเพิ่งแอบรู้จากแม่แก้มมานะคะเขาตั้งใจจองไว้ให้นะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวอาหารมื้อนี้ คุณเวนะคะหรือคุณน้องเลิฟของเราเนี่ยเป็นคนจัดการ อันนี้คือ ขอบคุณมากเลยเพิ่งรู้แบบจากน้องเลิฟรู้สึกแบบโอ๊ยปลื้มอ่ะ
ไม่มีเงินสักบาทเลยค่ะเดี๋ยวเช็คบิลย้อนหลังนะคะ เดี๋ยวเช็คบิลย้อนหลังนะคะได้ละที่จริง เดี๋ยวกะว่าพระอาทิตย์ตกเนี่ยเราจะไปนั่งริมทะเลกัน
อ๋อเดี๋ยวเราไปนั่งริมทะเลเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูพระอาทิตย์ตก
อืม ใช่ ใช่เราอาจจะขออาจจะขอเปลี่ยนแผนนิดนึงขอกินก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปดูพระอาทิตย์ตก
อ่า กินก่อน เร็วมากแม่ เร็วมาก
นี่คือ ที่เราสั่ง
นี่คือ
อันนี้บางปลาทูราดน้ำปลาใช่ไหมปลาทูทอดราดน้ำปลา
นี่คือ ใช่ใช่ปลาทูทอดราดน้ำปลา
ไม่ใช่ปลาทูธรรมดานะคะนั่นคือปลาทู ใช่
อันนี้เมนูของน้องไม้
ใช่ <laughs> น่ารักไปนะ
ทุกคนแบบอ่อมอ่ะ
แดดทุกคนอ้อมเพราะว่าเจอทั้งแดดทั้งฝนเป็นไงบ้างกลับไปไม่สบายแน่เลยเรา
คือแบบ
ตัวเหนียวนะเนี่ย
เมลอนนี่เมลอนลอนเลย
เอา
หลังหลังกล้องคือหลังกล้องคือแบบงงมากงงมาก
มันตามแสงไง ย้อนแสงไม่ได้นะข้างเนี้ย หน้าดำลง มากแต่นี่มันตัดแสงให้ได้
แล้วนั่งนี้ทั้งถึงสี่ทุ่มดีไหม
ถึงยันเที่ยงคืนอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถึงเที่ยงคืนจะนั่งถึงเที่ยงคืน
ปกติพี่เลนดื่มแอลกอฮอล์ไหมคะ
พี่เลนเหรอคะพี่เลนไม่ค่อยดื่มแอลกอฮอล์เลยแต่ว่าถ้าเป็นกับคนที่สำคัญอ่ะพี่เลนก็จะดื่มเสมอละค่ะ มามา
อันนี้ยัง
เรามาซิมเบิ่งกัน
ขอบคุณค่ะ
ล้างมือมาเปลี่ยน
ไม่เป็นไรค่ะ
ดีมาก อืม
ดีไหม
ดีไหม
ไม่รู้ แต่อร่อยดีนะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
อร่อย อันนี้คือของโปรดน้องเนียนะคะปลาหมึกทอดกระเทียม
อุ้ยพระอาทิตย์ตกยังยัง
ใช่แล้วควรจะ ถ้าควรจะกิน
นี่ค่ะทุกคน แกงส้มเด็ด
ฉันว่าแกงส้มจะลงมาลาดหนังเรา
มีไข่ปลาด้วย ไข่ปลาริวกิว แล้วก็ชะอมแล้วก็มีกุ้ง
อร่อยมากอะ
มันกรึบกรึบหนึบหนึบ
ใช่ ขอถ่ายรูปหลังรอบ มาแล้วไหม
ว้าว ระวังระวังระวัง
เย
เย้้
สุดยอดนะคะ วันนี้เราได้มา ดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันก็คือถือว่า mission ของ
ใช่
เริ่มหันหลังมา เย้ สวยมาก สวยมาก
สุดๆนี่อันนี้คือนั่งได้นะคะ
อันนี้นั่งได้ไหมคะ
พี่นั่งไหม
นั่งไหมคะ
มา เรามานั่ง
อ่า ก็ เป็นการ มาเที่ยวเต็มวันของพวกเราทั้งสองคน
มาเขาเรียกว่ามาเดท
อ่ามาเดทกันมาเดทกัน
อ่ามาเดทเต็มวันกันไม่ถึงเต็มวันถือว่าครึ่งวันอืม
ครึ่งวันครึ่งวันเพราะเราตื่นเรานอนไปแล้วอีกครึ่งหนึ่งตอนเช้า
ใช่ ใช่
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอบถามความรู้สึกด้วย
อืม
ว่าเป็นไงสนุกหรือเปล่า
อืม
อ่ะ น้องเลิฟ
ก็ น้องเลิฟรู้สึกสนุกค่ะ
อืม
ได้ที่ได้ มาเดทกับพี่เลน
บ้าไปแล้วอะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย
คือตอนเนี้ยทุกคนน้ำมันกระฉอกเออน้ำมันกระเซ็นกระฉอก
กระเซ็นมาก ใช่
เพราะอยู่ใกล้เพราะน้ำวันนี้น้ำขึ้นสูงเนาะ
ใช่ใช่
ใช่
ก็ วันนี้สำหรับพี่เรนพี่เรน
อืม
เออปกติพี่เรนทำงานตลอดเวลาวันนี้มันเหมือนได้พักผ่อน
จริงใช่ไหมเธอยังบ่นอยู่เลยว่าร้อน
relax สุดๆจริงๆร้อน <laughs> แต่แต่เอางี้เอางี้ เรื่องร้อนอะไม่โกหกร้อนจริงๆคือมันร้อนมาก
อืมร้อนแต่มันร้อนอืม
อ่ะแต่ว่าเราผ่อนคลายมากอะไรอย่างเงี้ยคือเราในหัวเราต้องคิดอะไรไปเที่ยว
อืม
joy ๆวันนี้สนุกสนุกต้อง
อืม
ขอบคุณน้องเลิฟเลยนะคะ ที่พาพี่เรนมาเดท
อืมเนี่ยแต่แต่พอใช้ได้ ถือว่าอันนี้เป็นการบ้าน
อ่ะเป็นการบ้าน
อ่า เราจะได้รู้ อืม
แต่คือทุกอย่างมันโอเคมันลงล็อก เวลาอะไรเราก็ไม่ได้ดูรีบอะไรมาก แต่ว่าอาจจะเก็บมาได้ไม่ครบเนาะเพราะว่า
ใช่
เราเริ่มช้ากันนิดนึง <laughs> อาจจะเป็นแบบตัวแรกอะไรอย่างเงี้ยเออ แต่เดี๋ยวตัวสองของเราจะสุดๆกว่านี้นะคะ ตัวสองของเราจะสุดๆกว่านี้นะคะ
อืม ใช่
อ่าแค่นี้ก็ happy แล้วไม่ต้องมีอะไรมาก
ก็คือ แล้ววันนี้พี่เรนรู้สึกยังไงบ้าง
วันนี้เหรอคะ
ตั้งแต่เช้าอ่ะตั้งแต่เช้า
อ่า ตั้งแต่เช้าเลย
อ่ะ
ตั้งแต่เช้า พี่รอพี่แก้มก่อนนะคะ <laughs>
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ตั้งแต่เราไปเที่ยวซีวันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้สนุกมาก
อืม
จริงใจจริงจัง
อ่า อ่า
ไม่จริงโจ้นะคะ
โอเคแค่เห็นพี่สนุกก็โอเคแล้ว
คือ ใช่มันสนุกมากๆเพราะว่าพี่อ่ะไม่ยังไม่เคยมาเขาเขียวเนาะเอออันนี้ก็เป็นครั้งแรกการเที่ยวสวนสัตว์แล้วก็คือเที่ยวสวนสัตว์ของพี่เนี่ย
จริง อืม
ถ้าสมมตินับล่าสุดก่อนที่จะมาวันนี้คือตอนสมัยเด็กแบบเด็กมากๆอ่า
อืมอืม
แต่พอได้มาครั้งเนี้ยมันเหมือนแบบเหมือนย้อนวัย
อืม
สนุกมากๆ แล้วก็แน่นอนว่าต้องมาซ้ำแน่
อืม
อ่าแต่ก็ต้องรอคนชวนเนาะ
อืมใช่
อ่า
อ่า จริงๆก็คือถ้ามีโอกาสครั้งหน้าอยากอยากจะพามาเต็มวันอยากจะพาเที่ยวให้ครบเพราะเนื่องจากว่าเรามาสาย
อ่า อ่าใช่ใช่ เรามาสายเรามาสายไปนิดนึงอ่า
ทุกอย่างทุกอย่างเลยแบบ มันดูเร็วใช
เร็วใช่ไหมเพราะว่าเราเรามีเวลาเที่ยวสวนสัตว์นิดเดียว
่
แล้วก็
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฝนตกซึ่ง
แล้วก็ฝนตกอีก เออ
ถือว่าโชคดีละกันเพราะว่าฝนมาพร้อมกับความสดใสเสมอ
ใช่ใช่
เหมือนชื่อพี่เลนไง
เขาบอก เขาน้องเลิฟบอกว่าฟ้าหลังฝน
สวยเสมอ
ย่อม สวยเสมอ
อื มโถ
อืม
ใช่
ก็คือ happy วันนี้ happy มากๆพูดตรงๆคืออยากมาอีกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ จริงๆอยากพาพี่มาพักผ่อน
ใช
เพราะว่าแบบเราเห็นพี่เลนเนี่ยเขาทำงาน
่ อ่า
แต่แต่
อันนี้คือในบทเลยนะจริงๆนะทำงานจริงๆด้วยเออ
<laughs> ทำงานจริงๆใช่อยากพาพี่เลนมาทำงานแล้วก็
เออ อืม
เออพามาทะเลเพราะรู้สึกว่าแบบทะเลน่าจะฮิวใจได้
ถูก
หลายๆคนพามากินข้าวริมทะเลใช่เนี่ยตอนนี้หนูรู้สึกว่าแบบ
ฮิวใจมาก ดีมาก
ดี
ยิ่งพระอาทิตย์ตกด้วย
คือถ้าทุกคนได้เห็นภาพก็คือแบบสวยมากพระอาทิตย์กำลังจะตกแสงกำลังเข้าพอดี
จริง
รู้สึกฮิวใจมากเลยแบบ พอได้ยินเสียงทะเลแล้วอะ
จริง คือสวยมาก เอาง่ายๆเวลาเรามองพระอาทิตย์ตกดินอ่ะ มันเหมือนว่าเวลามันเริ่มผ่านไปเนาะ เออ มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนผ่านเวลา มันความรู้สึกมันแบบ เออ ดี ดีมาก
แล้วมันก็สวยอะ
ใช่
ชอบชอบมาก
แล้วดูน้องไมค์เขาสนุกด้วยนะ ไม่ออกวันนี้น้องไม่ออกเลย ต้องบอกตรงว่าน้องไม่ออกเลย
Energy มาเต็ม
Energy มาเต็มน้องไมค์ต้องยกยกให้นะคะ เรื่องนี้ Energy มาเต็ม แล้วก็รู้ที่เที่ยวเยอะอ่ะ
อืม
เดี๋ยวจัดไปเลยทิริปหน้านะ
จร ง
โอเค ก็เดี๋ยวเรามาปิดท้ายตอนจบ เดี๋ยวขออนุญาตไปนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินกับน้องไมค์ก่อนนะคะ
ว่าฉันยิ่งเห็นเธอยิ่งชอบ ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งรู้ว่าใช่ ยิ่งพูดคุยยิ่งถูกใจ All you have to do is unlock your mind, open your heart and let me call you my girl.